ไหมหรือชอบเรียนไหม
ก็ด้วยความที่บ้านเราอ่ะมันไม่ได้มีของเล่นอะไรให้เล่นนะครับผมก็เลยได้เห็นหนังสือต่างๆหนังสือมานีมานะ
เออ
<laughs> มันก็เลยเหมือนเป็นหนังสือการ์ตูนให้กับตัวเราเองเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อมันสนุกกับการที่เราเอ่อได้เรียนรู้ต่างๆดังนั้นก็คือเราก็จะรู้สึกสนุกกับการเรียน
อืม
ก็เลยตั้งใจฟังคุณครูตอนในห้องเรียน
อ่ะ
ก็เลยทำให้เนี่ยเขาเรียกว่าสอบได้ที่หนึ่งมาตลอดเลย
อ๋อ
ครับผมก็เลยรู้สึกเลยว่า
อยากเรียนหนังสือ
เราอะอยากเรียนเพิ่มเพราะว่าทั้งคุณครูแล้วก็ที่บ้านก็บอกเลยว่า
อ่า
ถ้าเราอยากมีงานดีๆทำเราก็ต้องเรียนให้เอ่อได้สูงๆเราจะได้มีงานที่ดีทำ
แล้วจะเอาปัญญาที่ไหนเรียนอ่ะ
ก็ในในวันนั้นนะนะครับผมก็ได้ได้มีโอกาสมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเอ่อถ้าอยากเรียนเดี๋ยวให้ไปอยู่บ้านเขาไปเป็นในส่วนของพี่เลี้ยงเด็กแล้วก็ช่วยทำงานบ้านแล้วเขาอ่ะจะให้
ทำทั้งหมดในบ้าน
ทุกอย่างเลยครับผม
ทุกอย่างและเป็นพี่เลี้ยงเด็กๆกี่คน
เอ่อสองคนครับผม
สองคนเขาเด็กแค่ไหน
ก็อยู่ชั้นอนุบาลแล้วก็อยู่ชั้นประมาณปหนึ่งครับผม
แล้วเราอายุเท่าไหร่ตอนนั้นอะ
ตอนนั้นผมอายุเอ่อสิบเอ็ดสิบสองใช่ครับ
สิบเอ็ดขวบแต่ต้องไปเลี้ยงเขาด้วยทำงานบ้านด้วย
ใช่ครับ
ทุกๆอย่างเลย
ทุกอย่างกวาดบ้านถูบ้านล้างจานล้างห้องน้ำก็คือทำทุกอย่างซักผ้า
แต่เขาให้เรียนจริงๆ
ใช่ครับ
เขาทำตามสัญญา
ใช่ครับแต่
บ้านหลังนี้มีมีบุญคุณกับเราไหม
มีบุญคุณมากครับแต่ต้องบอกเลยว่าผมเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังเนี้ยผมต้องดูแลตัวเองทุกอย่างนะครับผมตั้งแต่เรื่องเอ่อเขาเรียกว่าทำงานบ้านทีนี้ถ้าเราอยากเรียนเราก็ต้องดูแลตัวเองเขาเรียกว่าไปเอ่อโรงเรียนไปติดต่อโรงเรียนไปลงทะเบียนไปซื้อหนังสือเองผมทำแม้กระทั่งเขียนสมุดพกเอง
อืม เออ จะว่านะสิบเอ็ดสิบสองเนี่ยนะ
<laughs> ใช่ครับ
ท่านผู้ชมดูดินี่คนหลังเขานะ ผมไม่รู้ว่ามันมีแรงผลักดันอะไรขนาดนั้นที่ทำได้แต่คุณทำจริงๆคุณก็เริ่มเข้ามาเรียนมัธยมหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่นี่ใช่ไหมตอนนั้นเรียกเรียกมัธยมหนึ่งมาหรือมหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับมหนึ่งครับ
มหนึ่งเรียกมหนึ่ง
มหนึ่งครับ
คุณก็มาเรียนที่นี่
ครับ
คุณเรียนดีไหม
เอ่อต้องบอกเลยว่าด้วยความที่ตัวเราเองอ่ะเวลาเราทำอะไรแล้วเรามีความตั้งใจครับคุณอาครับ
อืม อืม
ก็ตั้งใจเรียนเขาเรียกว่าในวันที่ประกาศผลสอบ คุณครูเขาก็บอกว่าเนี่ยให้ผู้ปกครองมารับสมุดพกนะผมผมก็ไม่มีใครไปรับสมุดพกให้กับผมทั้งทางที่ผมสอบได้อันดับต้นๆของของของชั้นเรียนคุณครูเขาจะชมด้วยซ้ำไปแต่ด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่ของผมเนี่ยอยู่ต่างจังหวัด
อืม อ่า
ก็ไม่มีใครได้มารับให้ผม
ในชีวิตไม่เคยมีผู้ปกครองไปเลย
ไม่ไม่เคยเลย
บ้านหลังที่เราอยู่เราต้องทำทุกๆอย่างเขาดุไหม
โอ้โหดุมากครับคุณอาครับ
ดุมาก
กฎของการอยู่บ้านหลังนั้นคือไม่ว่าคุณจะถูกหรือคุณจะผิดก็คือคุณห้ามเถียง
อืม
คือดังนั้นถ้าหากว่าบางวันผมมาจากโรงเรียนช้าไปประมาณห้านาที ผมก็ต้องเงียบแล้ว <laughs> ผมก็ต้องต้องเขาเรียกว่าทำหน้าที่ของตัวผมเองไป
ห้ามเถียงเด็ดขาด
ห้ามเถียงเด็ดขาดก็คืออยู่
แล้วดุมาก
ดุครับผม
เวลาที่เกิดมีเพื่อนมาที่บ้านมาที่เบิ้ลได้ไหม
โอ้โห ต้องบอกเลยว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งครับผม เพื่อนมาที่บ้าน
อ่า
แล้วก็บังเอิญนะครับผมเพื่อนอยากให้เราช่วยติวหนังสือให้นะครับผมคนในบ้านหลังนั้นเขาก็เอาผ้าโยนลงมาเลย เราก็บอกว่าไปซักผ้าทำไมถึงไม่ซักผ้าทำไมไม่ทำงานบ้านตรงนู้นตรงนี้ เพื่อนเราหันมาแล้วก็เพื่อนถามว่า มึงอยู่ได้ยังไง
เออ
เราก็บอกมันเป็นยังไงหรอ
เออ
คือด้วยความที่ว่าเราไม่เคยสบายมาก่อน
เออดีจังเลย เฮ้ยคำนี้ดีมากมันเป็นยังไงเหรอ
เออ
เหรอ เฮ้ยจริงๆเพราะนั้นการถูกดุว่าด่าโกรธเกรี้ยวใส่สำหรับคุณ
ก็คือมันเจอมาจนเป็นเรื่องปกติที่เราแบบว่าเจอมาจนเราไม่รู้ว่าอันไหนคือความสบาย อันไหนคือคือความที่มันแบบว่า เอ้ยมันทุกข์เหรอ
เฮ้ยตรงนี้ต้องจำให้ดีๆเลยนะเราสบายเกินไปจนเห็นอะไรก็ทุกข์หรือเปล่าเราสบายเกินไปจนเห็นคำด่าทอคำว่ากล่าวคำติเตียนนิดนึงก็ไม่ได้หรือเปล่าเขาไม่ใช่เขาบอกเพื่อนว่ามันไปทำไมเหรอ ก็ไปซักผ้าซะก็หมดเรื่องก็ไปรีดผ้าซะก็หมดเรื่องก็ไปทำงานบ้านซะก็หมดเรื่อง
ครับ
วิธีคิดอย่างนั้น
ครับ
ท่านผู้ชมครับเรียนอย่างนี้แล้วคิดอย่างนี้แล้วทำอย่างนี้มาตลอดจนเรียนจบม หก ปกติ สอบเข้าครับต้องสอบเข้าไปสอบเข้าได้ที่
มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติครับ
ในสาขา
เทคนิคการแพทย์ครับ
คุณรู้ไหมเรียนเทคนิคการแพทย์ต้องใช้เงินขนาดไหน
ตอนณวินาทีนั้นนะครับ คุณอาครับ ก็บอกกับตัวเองเลยว่า โอ้โห ถ้าหากว่าวันนี้เราไม่ลุกไปเพื่อจะไปสอบสัมภาษณ์ ถ้าเราไม่ทำเลยเราแพ้ตั้งแต่เราอยู่ที่นอนแล้ว แต่วันนั้นคือบอกกับตัวเองว่าขอไปให้ถึงที่สุดอะ
เออ
ต่อให้ใครจะบอกว่า ไม่มีเงิน แล้วยังจะแบบว่าหัวสูงนะ
เออเออเออ
เออยังแบบว่า ไม่เจียมตัวเองอีก
เออ
แต่คือเรารู้สึกว่าเราขอแบบทำให้ที่สุดอะกับชีวิตของตัวเราเอง ถ้ามันจะไปเจอกำแพงก็ขอให้มันไปชนสุดกำแพงตรงนั้นอะ หลังจากที่ผมเรียนจบมาแล้วก็ดูแลตัวเองได้นะครับผมเอ่อครอบ